ไปดูเรื่องของวัคซีนกันบ้างคุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางอว
ค่ะ
ออกมาสรุปตัวเลขเรื่องของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันก็มีข้อมูลประเด็นเรื่องของ Antigen Test Kit นะครับที่สปสช.ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเปิดเว็บไซต์เปิดระบบ ว่าใครที่ทราบว่าตนเองเนี่ยติดเชื้อนะครับก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบเพื่อดูแลตัวเองที่บ้านได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งภาระงานสำคัญครับที่สปสช.เดินหน้าก็คือเรื่องของการจัดสรรตัว test kit นี่แหละครับ Antigen Test Kit เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ตรวจสอบตนเองครับ ล่าสุดทางอวก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ได้ทำการสรุปข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยครับตั้งแต่เราเริ่มฉีดกันตั้งแต่วันแรกเรื่อยมาจนกระทั่ง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ตัวเลข จากการเก็บข้อมูลสรุปได้อย่างนี้ครับคนไทยได้รับวัคซีนแล้วนะครับ สิบสี่ล้านแปดแสนห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โดสครับ ซึ่งถ้าคิดตัวเลขนี้ก็จะตกอยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ของประชากรครับ แต่ถ้านับเฉพาะ ครบสองโดสสองเข็ม จะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดสครับ ถ้าสองเข็มเนี่ยจะคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสาม ของจำนวนประชากร ขณะเดียวกันครับในจำนวนนี้หรือว่าอาจจะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ว่าได้ เจ็ดล้านเจ็ดแสน โดส เป็นวัคซีนซิโนแวคอันดับที่หนึ่งฮะ ถัดมาเป็นแอสตราเซเนกาแล้วก็ตามมาด้วยซิโนฟาร์ม โดยหลังจากการฉีดพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้า ไม่มีผลข้างเคียง นะฮะ นี่คือข้อสรุปจากอวที่มีการเปิดเผยมาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสรร สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องดำเนินการภายใต้ระยะเวลาที่ต้องรวดเร็ว
ค่ะ
ต้องดำเนินการให้เร็วที่สุดเร่งด่วนที่สุดเพราะว่านี่คือ นี่คือสิ่งสำคัญในการที่เราจะหยุดการระบาดได้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องของวัคซีนนี่สำคัญที่สุดเลย ทีนี้นอกจากเรื่องของวัคซีนแล้วครับไปดูเรื่องของการตรวจกันบ้างตอนนี้ประเด็นที่พูดกันเยอะคุยกันเยอะนั่นก็คือชุดตรวจที่เราสามารถตรวจกันเองได้นะครับ ก็มีความคืบหน้าอยู่พอสมควรจากสปสช.โดยท่านได้ระบุถึงการใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ครับเพื่อคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการของสปสช.
หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับ คุณหมอท่านให้ข้อมูลบอกว่า พบผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณร้อยละสิบหรือว่าประมาณ ห้าพัน คน นะฮะจากการใช้ชุดตรวจเนี่ยนะฮะ Antigen Test Kit เนี่ยนะฮะ ประมาณ ห้าพัน คน จากผู้ที่คัดกรองมาประมาณ ห้าหมื่น คน ก็คือร้อยละสิบ ทีนี้เอาจำนวนของผู้ที่ตรวจด้วย Antigen Test Kit ไปยืนยันด้วยวิธีการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อ ก็พบว่ามีผลการตรวจลวงเนี่ยประมาณร้อยละสาม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าตัวเลขผลตรวจลวงร้อยละสามยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความแม่นยำครับ แล้วก็มีประโยชน์ในแง่ของการคัดกรองที่จะใช้เวลาไม่มาก ตอนนี้จึงเตรียมกระจายชุดตรวจไปยังคลินิกชุมชนอบอุ่น สองร้อย แห่งทั่วกรุงเทพมหานคร และก็รวมไปถึงที่ศูนย์บริการสาธารณสุขให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ ขณะที่อีกด้านหนึ่งโฆษกกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ คุณหมอท่านเปิดเผยถึงการทำงานของ ซี ซี อาร์ ทีม ก็คือชุดเคลื่อนที่เร็ว ในการลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองในชุมชนของกทมครับ โดยคุณหมอท่านระบุบอกว่าได้ มีการแนะนำให้ประชาชนเนี่ยใช้ชุดตรวจ
ค่ะ
ซึ่งหากว่าได้ผลเป็นบวกเป็นบวกออกมาจากการใช้ชุดตรวจเนี่ยนะครับ
อืม
ขั้นตอนต่อไปคือการยืนยันเชื้อ
ค่ะ
นั่นก็คือการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำอีกครั้ง หลังจากนั้นพอตรวจเป็น พี ซี อาร์ ปรากฏว่าผลนี่ชัดเจนว่าติดเชื้อ ก็นำเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการรักษาด้วยวิธีการ Home Isolation หรือว่า Community Isolation ถ้าอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วยสีเขียวนะครับ
ค่ะ
นะก็จะเป็นไปตามขั้นตอนนี้ แล้วก็นอกจากนี้คุณหมอท่านก็แนะนำครับ ท่านบอกว่าควรใช้ตรวจเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยง อย่างเช่น คุณไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ อยู่ในชุมชนที่มีผู้ติดเชื้อใกล้ชิดกัน ควรตรวจคัดกรองด้วยชุดนี้ครับ Antigen Test Kit แต่ก็แนะนำอยู่อย่าง คุณหมอท่านบอกว่าไม่ควรซื้อจากในอินเทอร์เน็ต
อืม
มาตรวจหาเชื้อเองนะฮะ
อืม
คือการจะไปหาซื้อเองอาจจะต้องตรวจสอบหน่อย
ค่ะ
เรื่องของความถูกต้องเรื่องของมาตรฐาน เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยจากชุดตรวจก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ